สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้ เฮงเฮงรวยรวยครับ วันนี้พบกับวัตถุมงคลนะครับ ของพระพัฒน์บุญยะกาโมครับ อีกหนึ่งรุ่นความสวยครับ กับเหรียญรุ่นร้อยสองปีบารมีเจ้าคุณปู่ครับ ปีสองห้าหกหกนะครับสำหรับรุ่นนี้นี่จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยเก้าสิบเก้าลังนะครับ ทีมงานของคนทำพระนะครับโดยคนปิยะนะครับ เป็นผู้จัดสร้างรูปแบบเหรียญที่ค่อนข้างจะออปชั่นเยอะพอสมควรเลยนะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าลงยาจีวรพื้นน้ำเงินครับ โอ้โห ขอบเหรียญก็จะเขียนว่าเนี่ยครับรุ่นหลังๆนะรุ่นหลังก็ทำขอบเหรียญนี่จะมีแบบเป็นมหาลาภชนะโจรเจริญพรใช่ไหมครับ รุ่นนี้ก็หนึ่งร้อยสองครับ เลขหนึ่งศูนย์สองครับนี่ความคมชัดของหน้าพระพัดแต่รุ่นนี้รู้สึกว่าลงยาจะสวยมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โหแต่ใบหน้าพระพัดก็สวยนะครับ นี่ด้านหน้าครับนี่มาดูด้านหลังด้านหลังก็เป็นรูปพัดยศนะครับ พัดยศและ นี่ครับโค้ดตอกวอฮอดอวัดห้วยด้วนปีหกอายุร้อยสองปีเลข เฮ้ยอันนี้มีทุกเหรียญวะเนี่ย มีอะไรขีดขีด ไม่มีนะ เฮ้ยเป็นรอยอะไรมาเนี่ย <laughs> นี่อ่ะนี่นี่ด้านหลังดูงี้ก็ได้ด้านหลังดูองค์ที่เลี่ยมแล้วกันนะครับ ด้านหลังก็จะนี่ครับด้านหลังเป็นพัดยศพัดยศค่อนข้างจะสวยนะครับคมชัดดี เส้นสายของเหรียญมีนะครับต่อโค้ดเป็นเลขไทยเนาะ สำหรับรุ่นนู้นรุ่นนี้เดี๋ยวไปดูจำนวนการจัดสร้างกันอันนี้โอ้โหเนื้อนวะเลยดีไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะนี่ต่อโค้ดเหมือนกันตำแหน่งเดียวกันนะครับอันนี้เป็นเนื้อ ทองแดงลงยาจีวรโอ้โหก็สวยอีกแบบนะครับอ่ะไปดูใบรายการกันก่อนสำหรับรุ่นนี้ที่แจ้งไปแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้เดี๋ยวดูตัวอย่างและใบรายการกันนะครับนี่ครับเหรียญร้อยสองปีบารมีเจ้าคุณปู่ทีมงานปิยะเพิ่มสมบูรณ์โดยจะสร้างโดยปิยะเพิ่มสมบูรณ์และทีมงานคนทำพระครับ ที่คนทำพระนี่ก็สร้างหลายรุ่นพอสมควรนะครับ นี่ครับใบรายการต่างๆเนาะเนื้อนวะนี่ก็จะมีรายการที่ห้าและรายการที่หกนะครับ นี่ครับสองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญอย่างละหนึ่งนะนี่เขาระบุชัดเจนนะครับเนื้อเงินหนึ่งเนื้อเงินหนึ่งลังการันตีเนื้อเงินสี่เหรียญนะดูในนี้นะครับเป็นเงินหน้ากากทองคำหนึ่งเงินลงยาสามเป็นสี่เหรียญนะ เป็นเงินลงยาฝังพลอยนพเก้าด้วยมีชุบเงินมีอัปปาก้าเหรียญของเราเมื่อกี้นี่ครับเป็นเนื้ออัปปาก้าใช่ไหมครับ ลงยาน้ำเงินนี่หนึ่งลังสองเหรียญนี่รายการที่สิบหก นะครับติดใบรายการชัดเจนไหมนี่อ๋อติดใบรายการชัดเจนนะครับไม่ต้องห่วง เนาะแล้วก็มีชุบเงินชุบทองโบราณนะครับอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่ง เยอะสุดก็จะมีในชุบเงินต่อโค้ดเฮงรวยอ๋อมีโค้ดเฮงรวยด้วยนะสามเหรียญนี่ครับมากสุดก็รายการละสามเหรียญ สองเค ยาแดงต่างๆก็สามเหรียญนี่ครับใบรายการ ทองแดงผิวไฟทองทิพย์ ทองแดงผิวลุ้งต่างๆนี่อย่างละหนึ่งด้านล่างก็จะเป็นเนื้อ สาม เค Black Rhodium ต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูรูปแบบเหรียญนี่ Black Rhodium ดูด้านหลังไปก่อน ด้านโอ้โห <laughs> Black Rhodium เส้นสายเยอะเหลือเกินนี่ขออนุญาตดูด้านหลังครับ นี่คือ Black Rhodium นะความสวย อันนี้คือเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินก็เป็นลงยาหน้าหลังเลยเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับนี่ เนื้อเงินหน้ากากทองคำก็สวยดีนะแล้วก็นี่โอ้โหนำเลิกมีลังนำเลิกด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหหมายเลขหนึ่งศูนย์ ต่อโค้ดนี่ดูครับลงยาพัดยศนะนี่เป็นเนื้อเงินลงยาลายธงชาตินำเลิกนะครับ โอ้โหวันนี้วันนี้ก็มีเหรียญสวยนี่โอ้โหงาน สอง เค ยาแดงโอ้โห โอ้โหนี่เนื้อนวะครับเนื้อนวะนะผมให้ดูแป๊บนะ เนื้อนวะ เนื้อนวะก็สวยดีนะครับนวะก็จะเป็นนี่เลย นี่นวะ นะครับ นวะลงยาจีวรพื้นแดงโอ้โห นวะก็สวยอีกแบบนะ ด้านหลังนวะครับตอกนวะก็ตอกนว ลงยาพัดยศนะครับนวะนี่โอ้โห เหรียญจริงก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยครับเหรียญรุ่นนี้นะครับรุ่นร้อยสองปีบารมีเจ้าคุณปู่นะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญใครสนใจบูชารุ่นไหนก็ติดต่อที่ เฟซเอ็มสายบุญหรือ YouTube ได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ